ผมต้องขอขอบพระคุณในความร่วมไม้ร่วมมือที่เราเดินกันมาบนเส้นทางแห่งการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนนะครับ ในปีนี้งาน SX 2023 นะครับที่เราเรียกว่า Sustainability Expo นะครับก็จะมาถึงในวันที่ 29 กันยายน ถึงวันที่ 8 ตุลาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ เราเน้นให้ความสำคัญเสมอในเรื่องของความพอเพียงนะครับอย่างที่เรากล่าวเอาไว้เรื่องของ sufficiency for sustainability นะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสของงานมหกรรมแห่งการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนจะเกิดขึ้น ต่อเมื่อที่เราได้มีโอกาสมาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็มาเรียนรู้ในวิธีการทำงานนะครับที่จะต้องเกี่ยวโยงกับในทุกๆ ภาคส่วนนะครับ เพราะว่าการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องของพวกเราทุกๆ คนนะครับ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าหากพวกเรามีเป้าหมายนะครับที่อยากจะให้โลกใบนี้นะครับสามารถที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืนนะครับ เราเชื่อถึงความสมดุลที่ดีนะครับ เราถึงมีคำว่า good balance for better world หรือว่าสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่าครับ